ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนกำลังเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อวันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆนะครับ ผู้เล่นหลายๆคนนะครับผมคงได้ทำการอัปเดต patch ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ซึ่ง patch นี้นะครับผมถือว่าเป็น patch ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผมตีไปแล้วประมาณ หนึ่งจุดแปด จิกเลยทีเดียว ดังนั้นผู้เล่นคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับ ทีนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่กำลังจะถึงนี้ นั่นก็คือตัวของ Galio ครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำว่าตัวของ Galio นั้นเป็นแชมเปี้ยนประเภทอะไร มี skill อะไรบ้าง การเล่นเนี่ยจะต้องเล่นเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเรามารู้จักกับตัว Galio กันเลยนะครับ Galio สุดยอดรูปปั้นประจำเมืองเดมาเซียนะครับที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมจะบดขยี้ศัตรูด้วยกำปั้นยักษ์และพลังสุดล้นเหลือ นั่นก็คือ Galio The Colossus Galio นะครับผมเป็นแชมเปี้ยน mid lane นะฮะจริงๆก็เล่นในเลนอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าให้แนะนำว่าเล่น mid lane น่าจะดีกว่านะครับบอกเลยครับผมว่า Galio เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่โหดนะครับผมแล้วก็สามารถไปเติม fight เพื่อนได้ดีด้วย จังหวะการเปิด fight ก็ดีการ poke ในเลนก็เก่ง แถมยังสามารถที่จะเข้าทำ fight ได้เก่งมากๆด้วย skill ultimate ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยครับผมว่า skill แต่ละ skill ของ Galio นั้นเป็นอะไรที่โหดมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มความรู้จักกับ skill แต่ละ skill ของ Galio กันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว Passive ก่อนเลยนะครับ Passive Colossal Smash Passive ตัวนี้นะครับจะทำให้การโจมตีพื้นฐานครั้งต่อไปของ Galio นะครับจะเพิ่มโบนัส damage เวทในพื้นที่ความรุนแรงขึ้นอยู่กับพลังโจมตีและต้านทานเวท skill Colossal Smash นะครับผม cooldown จะเร็วขึ้นก็ต่อเมื่อ Galio เนี่ยใช้ skill ถูกเป้าหมายที่เป็นแชมเปี้ยนนะครับโดยวงเล็บว่าลดครึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง skill ก็ skill นี้นะครับจะเป็น skill ที่ทำให้ตัวของ Galio เนี่ยทุบศัตรูได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับแถมทุบเป็น เอ โอ อี ด้วยนะ ถ้าศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นนะครับผมโดนทุบไปเนี่ยนอกจากที่จะสามารถทำ damage กับศัตรูโดยตรง แล้วยังทำ damage ต่อ minion ที่อยู่บริเวณรอบข้างด้วยนะครับผมหรือว่าเราทำ damage ใส่ minion แล้วทำให้ศัตรูโดน damage ไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ skill ที่หนึ่ง Will of War ปล่อยสายลม สอง ลูกสร้างความเสียหายเวท เมื่อสายลมบรรจบเข้าหากัน มันจะกลายเป็นพายุหมุนที่สร้างความเสียหายได้มากขึ้น สร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย skill นี้นะครับผมจะเป็นการที่ตัวของ Galio นะครับทำการใช้พลังเวทนะครับผมปล่อยพลังลมไปด้านหน้าเป็นวิถีโค้งนะครับผมโดยที่สุดท้ายแล้วลม สอง อันนี้จะมาเจอกันตรงกลางและสร้าง damage ต่ออีกนิดนึงนะฮะซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับการต่อในเลนและการสร้าง damage ต่างๆ ในแต่ละ fight นี่ถ้าเกิดว่าเราสามารถปล่อยให้ตัวของ skill นี้เนี่ยไปอยู่กลางวงได้นะครับผมก็จะทำ damage ได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ skill ที่ สอง Shield of Doran ความสามารถแบบติดตัว หาก Galio สามารถหลบการโจมตีทั้งหมดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เขาจะทำการดูดซับความเสียหายเวท โดย skill นี้นะครับสามารถทำการกดค้างได้ เมื่อเราทำการกดสกิลนี้ค้างจะทำให้ Galio เข้าสู่ท่าป้องกัน ซึ่งจะป้องกันความเสียหายได้มากขึ้น แต่ทำให้เดินช้าลง สกิลนี้ไม่สามารถถูกหยุดได้ ถึงแม้ว่า Galio จะถูกโจมตีด้วยเป็นสกิลจำพวก ซี ซี ก็ตาม และเมื่อเราทำการปล่อยนะครับ จะทำให้ Galio ยั่วยุแชมเปี้ยนศัตรูที่อยู่ในระยะสกิลและเพิ่มระยะเวลาในการถูกยั่วยุตามเวลาที่ Galio อยู่ในท่าป้องกันนะครับ ก็คือตัว passive นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการถูกโจมตีใดๆนะฮะ ก็จะทำให้มีเกราะที่เป็นป้องกันเวทนะครับผมเป็นเกราะเวทนะ มาป้องกันตัว damage เวทให้กับตัวของ Galio นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูใช้เวทมาปุ๊บก็จะเข้าเกราะเวทตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย จึงทำให้ตัวของ Galio นะครับเป็นตัวที่สามารถต่อต้านพวก mage เลนกลางได้ค่อนข้างดีเลยนะครับรวมถึงนะครับผมสกิลนี้เป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำการกดสกิลที่สองค้างไว้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ท่าป้องกัน ป้องกัน damage ได้นะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเมื่อเราทำการกดใช้แล้วนะครับจะทำให้ตัว Galio ถึกขึ้นนิดนึงนะครับโดน damage น้อยลงอะไรฮะและเมื่อเราทำการกดปล่อยนะครับผมจะทำให้ศัตรูที่อยู่บริเวณวงนะครับผมตามรูปแบบสกิลนี้เลยนะ จะทำการยั่วยุศัตรูให้มาโจมตีเรานะครับผมถือว่าเป็นสกิล ซี ซี ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถไปอยู่กลางวงได้นะครับแล้วเรากดใช้สกิลนี้โดนแทบทุกตัวเนี่ยจะทำให้ fight นะครับผมมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะฮะแล้วเพื่อนสามารถต่อ combo ได้อย่างดีเลยทีเดียวดังนั้นนะครับสกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมดังนั้นจะต้องใช้ให้ถูกจังหวะเวลาเลยนะครับสกิลที่ สาม Justice Punch Galio จะถอยไปด้านหลังชาร์จหมัดน็อกเอาท์และทำการพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหายเวทและทำให้ศัตรูลอยตัวขึ้น สกิลนี้จะหยุดปะทะกับแชมเปี้ยนหรือพื้นที่ของแผนที่ สกิลนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสกิลในการเข้าทำชั้นดีเลยนะครับผมเพราะว่าตัว Galio นะครับจะทำการถอยหลังกลับไปนิดนึงนะครับผมซึ่งจะทำให้ตัว Galio เนี่ยพุ่งไปด้านหน้าหลังจากที่ถอยหลังกลับไปนะครับผมและศัตรูที่โดนตัวของ Galio ชนนะครับผมก็จะโดน damage แล้วก็น็อกเอาท์ขึ้นนะครับผมสถานะน็อกเอาท์นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถต่อกับ combo หลาย ๆ ตัวได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของยาสุโอเอง หรือว่าเป็นการเปิดไฟนะครับก็บอกเลยว่าการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นฟ้าได้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นสกิล ซี ซี อีกหนึ่งสกิลนะครับผมที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับรวมถึงยังสามารถต่อ combo อื่นกับสกิลอื่นได้ด้วยนะครับแล้วมาถึงสกิล ultimate ครับ Hero Entrance Galio จะกำหนดให้ตำแหน่งปัจจุบันของเพื่อนร่วมทีมให้เป็นจุดที่เขาจะลง แล้วแจก buff ให้เพื่อนร่วมทีมทำให้เพื่อนร่วมทีมได้รับความเสียหายลดลงเป็นเวลาครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเขาจะกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ แล้วพุ่งไปยังตำแหน่งที่กำหนดไว้ตอนเริ่มใช้งาน Hero Entrance เมื่อเขาพุ่งลงถึงพื้น เขาจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่ และกระแทกให้ศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศ และศัตรูจะลอยนานขึ้น ถ้าอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของสกิล วงเล็บ ซึ่งแปลว่ายิ่งใกล้จุดศูนย์กลางก็จะยิ่งลอยนานนั่นเองครับ สกิลนี้นะครับผม Hero Entrance เนี่ยถือว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็สามารถพลิก fight ได้หลายต่อหลายครั้ง เพราะสกิลนี้นะครับเปรียบเสมือนจะทำให้ตัว Galio เนี่ยมีตัวของ teleport เลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าในปกติแล้วนะครับตัวของ Galio จะไปอยู่ที่บริเวณเลนกลาง และการที่ตัวของ Galio อยู่เลนกลางเนี่ยก็สามารถจะ warp ไปช่วยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเลนโซโล่หรือว่าจะเป็นเลนของ เอ ดี ซี และ Support เองก็ตามนะครับ ดังนั้นนะครับผมทำให้ Galio กลายเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเติมไฟได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ รวมถึงสามารถต่อ combo ได้ด้วย มี fight อะไรใหญ่ๆเนี่ย Galio โดดไปกลางวงศัตรูลอยขึ้นฟ้าได้อีก ยังไม่รวมกับการที่เราเนี่ยสามารถ combo ได้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะครับผมสำหรับการที่เราจะเข้าไปกลางวงแล้วทำการประเคน skill ใส่ศัตรู และด้วยจุดนี้นะครับผมทำให้ Galio นะฮะกลายเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเติมไฟได้อย่างรวดเร็วทำ damage ได้รุนแรงและมี ซี ซี ประจำตัวครับ ทีนี้เรามาดูจุดแข็งและจุดอ่อนกันดีกว่านะครับ จุดแข็งของ Galio นะครับก็คือเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไป fight กับศัตรูเยอะมากนะครับเพราะว่า skill แรกของตัว Galio เนี่ยมันสามารถจะใช้ระยะไกลได้และ damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมสามารถจัดการกับตัว minion ได้อย่างดี ไม่จำเป็นต้องเข้าไป trade นะครับผมแค่ไปต่อศัตรูได้อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับยังไม่รวมถึง skill passive ของ skill ที่สองนะครับผมที่จะทำให้ตัวของ Galio กลายเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถที่จะป้องกัน damage เวทได้อย่างดีเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมที่ใช้พลังเวทเนี่ยเจอ Galio เข้าไปครับบอกเลยว่าง่อยกินแน่นอนครับเพราะว่าเกราะเวทของ Galio นะครับผมจะรับ damage แทนไปก่อนนะครับทำให้ Galio เนี่ยค่อนข้างจะต่อกรกับแชมเปี้ยนที่โจมตีด้วยเวทมนต์ต่อกรกับพวก mage เลนกลางได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับรวมถึงมี skill ในการจับศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่สองนะครับที่สามารถจับแบบหมู่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าพุ่งไปกลางวงปุ๊บแล้วกด skill ที่สองค้างไว้ได้เยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนเนี่ยสามารถต่อ combo ได้อย่างง่ายได้รวมถึง skill ที่สามนะครับผมที่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน fight ได้อย่างรวดเร็ว สร้าง ซี ซี กับศัตรูได้นะครับผมรวมถึงมีการ rotate ต่างๆได้ด้วยนะและ skill ultimate ครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะพุ่งไปหาเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเป็นการ join fight ที่รวดเร็วและว่องไวรวมถึงสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นฟ้าได้ด้วยนะครับแต่อย่างที่ว่าครับผมก็ไม่มีแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมที่มีข้อดีอย่างเดียวนะครับตัว Galio ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับนั่นก็คือตัว Galio นะครับถึงแม้จะเปิดไฟได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดแล้วว่าวขึ้นมานะครับจะกลายเป็นตัวละครที่ไม่มีค่าทันทีเลย เพราะว่า skill ของมันนะครับเป็น skill แบบ all in นะครับผมสามารถเปิดไปแล้วปุ๊บต้องเปิดให้สวยเท่านั้น ถ้าเปิดไม่สวยเพื่อนตามไม่ทัน รับรองเลยครับผมว่า Galio จะกลายเป็นศพแทนนะครับผมดังนั้นบอกเลยว่านี่นะครับน่าจะเป็นข้อเสียใหญ่มากๆสำหรับตัวของ Galio และ skill แต่ละ skill ของ Galio นะครับก็ยังสามารถถูก stun ได้นะครับโดย skill ultimate Hero Entrance นะครับผม skill ultimate เนี่ยถ้าเกิดว่าโดน stun ในระหว่างที่กำลังจะทำการโดดเนี่ยก็ทำการยกเลิกเลยนะครับผมดังนั้นต้องใช้ให้ดีนะฮะและ skill ที่สามนะครับเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราสามารถจับทางได้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของ Galio เนี่ยพุ่งไม่โดนด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ย skill นี้ถือว่าเป็น skill อีก skill หนึ่งที่ถ้าเกิดใช้โดนก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่โดนเนี่ยก็วืดไปหนักเลยนะฮะและที่แน่ๆครับผมตัวของ Galio จะแพ้แชมเปี้ยนที่โจมตีโดยใช้ค่าพลังโจมตีแบบกายภาพนะครับผมใช่ครับตัวของ Galio จะเก่งมากๆ ถ้าเกิดว่า Galio เนี่ยต่อสู้กับตัวละครที่ใช้เวทมนต์แต่ถ้าคิดภาพนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวของยาสุโอะนะครับหรือว่าเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีได้โดยการโจมตีแบบกายภาพเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ Galio เนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้เปรียบไปนะครับผมเพราะว่า skill ที่สอง passive ที่จะเป็นการป้องกันเวทมนต์เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพของตัวนี้ได้นะครับดังนั้นนะครับผมการที่เราจะหยิบ Galio มานะครับให้จำไว้เลยว่าเราเนี่ยจะต้องได้เปรียบศัตรูนะครับโดยที่ศัตรูเนี่ยจะเล่นเป็นพวกเวทมนต์ เอ พี นะครับผม เป็นส่วนมากหรือว่าเลนกลางเอาตัวนี้มาเนี่ยเราต้องการที่จะชนะเลนหรือว่าเปิด fight ให้เพื่อนเนี่ยก็สามารถหยิบตัวของ Galio มาได้เลยนะครับหลักๆแล้วหน้าที่ของ Galio นะครับก็คือพยายามเคลียร์เลนและไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมโดยการใช้ skill ultimate นะฮะรวมถึงสามารถเปิด fight ต่างๆด้วย skill ที่สองนะครับผมพยายามอยู่กลางวงเปิดให้ได้ และเพื่อนจะเข้าไปตามให้ถูกจังหวะ นั่นจะทำให้ fight สามารถชนะได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราจะเล่น Galio จงเปิดให้สวยงาม รวดเร็ว ฉับไว และโดดให้ถูกคนด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเราสามารถดึงประสิทธิภาพของเจ้า Galio มาได้อย่างเต็มที่แล้วก็ Galio จะกลายเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมก็ได้ เปิด fight ก็ดีทำ damage ก็เก่ง ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเปิด fight ช่วยเหลือเพื่อนก็สามารถเลือกตัวละครอย่าง Galio ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับผมว่า Galio จะมาเมื่อไหร่นะครับก็น่าจะมาในวันที่ หนึ่ง เมษายนตอน เจ็ดโมงเช้านะครับผมยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมมาเล่นแล้วมาซื้อกันด้วยนะครับบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของภารกิจนี้ยังไม่ชัวร์นะครับผมว่าจะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมี Blue Mode อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะซื้อได้เลยทันทีนะจ๊ะรวมถึงยังมี skin ต่างๆของตัว Galio เข้ามาด้วยนะครับก็สามารถเลือกเป็นเจ้าของจับจองกันได้ ส่วนใครนะครับผมที่ไม่รู้ว่าจะเติมเงินที่ไหนนะครับผมอยากเติมราคาถูกกว่านะฮะเก็บเงินไว้คอเก็บไว้ แล้วสามารถซื้อได้ราคาถูกกว่าเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวของ Coser Shop นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมรับรองว่าเติมที่นี่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Jinzwaru รับประกัน และเกิดว่าเติมแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับบอกคนเติมด้วยนะครับผมว่า Jinzwaru แนะนำมาโอเคนะครับอย่างเพื่อนนะครับผมก็รอเตรียมตัวให้ดีนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวใหม่อย่าง Galio ที่จะเข้ามาโลดแล่นใน patch สองจุดสอง นี้ แล้วยังมีแชมเปี้ยนอีกหลาย ๆ ตัวนะครับผมที่จะเข้ามากันนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมจะเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ยังไงเพื่อนๆก็รอติดตามกันด้วยนะครับและแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า